เอาแล้วพี่ซิดเบเกตตอนนี้แล้วก็กลับกันมาแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วกลับมาอยู่กันในเกม pubg ของเรานะนะแต่ว่ามันแปลกใหม่มากเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่า pubg มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะมึงคิดอย่างกูไหมฮะ <laughs> กูรู้สึก pubg มันแปลกๆไปหน่อยนะนะเหมือนกับเราเคยเล่นกันเมื่อมันนานมาแล้วบอกว่ามันเราเคยเล่นมันนานมากแล้วในเกมเนี่ยไอ้ pubg เขาเรียก pubg งองแงงใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ลืมไปแล้วเลยไงอ่ะ
เออน่าจะใช่เลยนะ เออแต่รู้สึกว่าตอนนี้นี่ตั้งแต่ที่กูไปดูมานะมันมันมันปรับเปลี่ยนแปลงใหม่เยอะมากเลยนะมันแบบว่ามัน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 หลอยมันมันมันดีขึ้นไม่ต้องพูดมากทำไมล่ะ
<laughs>
ไม่รู้พูดยังไงแล้วกดไปเลยเออนี่คนเยอะมากกดปุ๊บเจอเลยเห็นไหม
โอ้
โอ
โอ้ยิ่งยิ่งกว่า
้
pubg Steam ซะอีกอะ pubg Steam นี่มันของปลอมหรือคนของจริง pubg Lite เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ player นะ player เยอะมากเลยนะมีรถด้วยนะพี่รู้เปล่า
เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ
เออมีรถแล้วมีเพลงดาบมันจะอยู่ด้วยถ้ามึงถือดาบก่อนที่ขวามันสามารถชาร์จแทงอากาศได้ด้วยนะรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นไหมมึงว่าสวยกว่า pubg ปกติไหมกูว่าสวยกว่านะ
ใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่หัวเราะไอ้เหี้ยลบหลู่
แต่ว่ามันยังสู้ pubg ของแท้ไม่ได้นะ
ลบหลู่ pubg Lite เหรอ
โอ้เอ้ยเราจะไปไหนดีมากเลย
เราจะไปไหนดีเหรอเราต้องไปตรงไม่ไง Circle Town ดีไหม
โอ้
น่าจะมีอะไรดีๆในตรงนี้
โอ้
Small Power ไหม
มันมันตามเพื่อนได้ไหมกดตามเพื่อนได้ปะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้แต่มันพุ่งไวมากเลยนะพี่เกมเนี่ย
มันมันมันพุ่งมันพุ่งไวมากเลยนะเว้ย
แบบชั่วเลยอะ
ใช่มึงมึงมึงเห็นตรงนั้นป่ะมึงเงยหน้าให้สูงที่สุดพี่
เออ อย่ากดเลย
แล้วก็ไปเลย
อู้ไปเลย
โอ้โอ้
มันเจอเจอจุดนึงกูไปไม่ถึงเพื่อนไปไม่ถึง
ไม่เป็นไรลงเคออสก็ได้
แต่กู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 ถึงเป๊ะๆเลยตอนที่พวกมึงมาเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ยัง ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรลองช่วยอะไรเหี้ยดิพี่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวกูห่างจากมึงสองร้อยเมตรเพื่อนกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วต่ำมาก
มาเร็ว
ผมผมเห็นแล้วแต่ว่าผมไม่มีปืน
ไอ้กูวิ่งเหมือนคนสันนิบาตแดกเลยว่ะเฮ้ยตรงนู้นมีรถด้วยพี่ข้างนอกหลังคาเรามีรถมึงเห็นกูไหมพี่มึงเห็นกูชื่อบูมไหมไอ้ดากอนบอลเซนเวิร์ดมีคนอยู่บนหัวมึงนะ
เอ้ยกูกูมีมีคนอยู่ตรงกูแป๊บนึง
เฮ้ยกูได้อยู่สิโอ้มาแมนมาแมนปืนมาแมน พี่พี่กูมาช่วยแล้วพี่
โอเคกูกูกูดาวกูดาวไปตัว
พี่พี่พี่ตัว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 
โอเค
นี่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 โอ้ ช่วยตี
กูต้องชุบมึงใช่ไหม
ใช่กูต้องมึงต้องชมกูกูอยู่ด้านหลังมึงพี่ชมกูตีชมกูตีกูตัวอีโอเคนั่นสุดยอดเพื่อน
โอเคโอเค
ตื่นมาด้วยเลือดเต็มหลอดเอาไม่เต็มเหรอ
ผมโดนมันลุมต่อยผมโดนมันลุมต่อย
ไอ้ไปเกตพี่ไปช่วยเองน้องพี่พี่ท็อปมีกันสามนัดไม่แน่ๆหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้กูกูดาวมันกระจุยกระจายเลยกูเก่งเลย
ไปเกตพี่พี่มาแล้วโอ้สุดยอดน้อง
ไอ้มันตายแล้ว
เฮ้ยกูโคตรเก่งเลย
ไอ้คอสโบสุดยอดเลย
มึงว่าเมิร์ก
พรสวรรค์พรสวรรค์
มึงได้เกมที่บอกกับตัวมึงแล้วไง
สุดยอดเลยคอสโบ
เราไม่ต้องเล่นไหมเราเปิดประมาณ
โอ้
pubg แบบใหม่เลยไหมอ่ะ
เอาเลยกูเชียร์นะอยู่กูเก่งให้
โอ้
เฮ้ยพี่อะไรปืนอะไร
อืม
โอ้ยพิธีกันโอ้ย
พี่พี่พี่ใช้กระสุนเลยผมเผื่อผมมี
ไม่รู้
ไม่รู้ full auto ไม่รู้ ชนิดของกระสุนของกูอะ full auto
ก็เดียเลยไม่มีความรู้เลย
โอ้โห ย
พี่อย่าทำอะไรกูรอยเยอะดิช่วงนี้กูปวดท้องพี่
เฮ้ยโอ้ยดูแลน
ไอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงไอ้แล้วยิงกูทำเหี้ยอะไรแล้ว
เอ้ายิงพวกเดียวกันได้ เกมกาก เจอรถจริงๆแล้วว่ะเราเจอรถจริงๆแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้กูเป็นไอ้นี่ไงมูเกนไรเดอร์
ภูเก็ต
มาแล้วฮีโร่ไล่ไปขับขี่ฮีโร่ไล่ไปขับขี่มาแล้ว
ชุดฮาผม
ฮีโร่ไล่ไปขับขี่ small ammo ฮะ spell summon ล็อกเฮ้ยกูเป็น summon book
โอ้ summon ไหนลอง summon เลย
ไอพี่เวทมนต์พี่
กูไม่เชื่อ
ทำไม summon ตายเลย
เฮ้ย
นี่คาถาไงมาดาลา
ตายกูจะตาย
ช่วยตีช่วยตี
เฮ้ยผมมีวิชาฮิว
หายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยไม่ใช่ฮิวเหรอเดี๋ยวพี่
เป็นวิชาฮิวฮิว
กดได้พี่ดิ
ฮิวอ้าวพี่มันกดอะไรพี่
มึงกดตีเดี๋ยวมึงต้องเปิดหนังสือกันมาก่อน
เออมันกดเลย
แล้วก็กดคลิกซ้ายไง
โอ้
ไม่ใช่ลั่นปืนนะมึงเปิดมึงมีปืนอยู่
ว้าว
กดกดกดไปแล้วเมื่อกี้แต่มันเหมือนจะพี่ต้องถือเองนะพี่ถือเอง
โอเคพี่ถือไอ้โฮโอเคคงเป็นมหาจอมเวทแล้วกันนะ
โอ้ยสองสองมือ
เฮ้ย สองบทเลยอ่ะพี่เก้าซาเกลเก้า
โอ้ทั้งฮิว
ไอ้ แย่แล้วกูเป็นจอมเวท
ทั้งทั้งฮิวทั้งไอ้นี่เลยทั้งฮิวทั้ง damage
โอ้
โอ้ฮิวหน่อยฮิวกูหน่อย
มน มนบทที่สองลาชิว
ฮิวฮิวไม่ได้พี่ต้องถือเอง
พี่มารับลาชิวไปลาชิว
เฮ้ยพี่เราต้องเข้า
ไอ้เหี้ยอีกแล้วกูเกลียดมึง
อะไรอะไร
กูล้มมึงยิงกูเมื่อกี้
ไอ้ ตกใจ
กูไม่ได้ยิงกูไม่มีปืน
เมื่อกี้มึงกดคาถาฮิวใส่กูแล้วกูก็นิ่งไปเลย
คาถาคาถา
แล้วมันไม่ใช่คาถา
คาถามึงเลือดเลือดมันล้น
แล้วมันไม่ใช่คาถาฮิวเหรอลาชิว ไหนอะเอ้า
เนี่ย
ทำไมมันไม่ฮิวเพื่อนอะ
เฮ้ยพี่พี่เข้ามาวงวงวงจะทับพี่แล้วบนหัว
เฮ้ย
เข้าวงเข้าวง
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ย
เบาซาเกลกา เจ๋งจริงๆ กัสเบล ไปเลย ซาเกลเอามองไปทางมองไปทางไหนเนี่ย
ตรงไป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 ไอ้ใครมีลูกเขียวขอลูกเขียวหน่อยกูมีกูไม่มีกระสุนเลย
กูไม่มีกูมีแต่พลังเวทมนต์เนี่ยเอาไว้อะเฮ้ยถ้ากูทับรถจะระเบิดไหม เบาซาเกลกา โอ้ลาชิว
เฮ้ยพี่
จิเกล
หาหากระสุนก่อนขอร้องกูมีสามสิบนัดเอง
มันมันใช้กระสุนอะไรอ่ะ
ลา
มันใช้
ลูกเขียว
ชิว
กระสุนอะไร
ลูกเขียวลูกเขียว
นี่นี่นี่
จิเกล
หยุดดิ
เบาซาเกลกา ไม่เอาตบแล้วช่วยใจ
ไอ้ยันทำโลเอ้ย
ช่วยตีช่วยตีช่วยตีช่วยกูตีทุกคนหนังสือเวทกูหายไป
พี่ดูวงมันได้กำลังจะปิด อยู่ข้างหลังเลยโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งกูเลือดเต็มนะอย่าเล่นกับกูนะ
ไอ้คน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 
ไหน
ไหน
ข้างหลัง
ไหนไหน
ไหนไหนไหนเฮ้ยตาบอดตากูบอด
เลยสามคน สามคนสามคน
ไหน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 
แต่กูกูมี minigun กูมี minigun ไม่เป็นไร
โคตรเยอะเยอะมากเยอะมากผมมากไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอ้
บาโอซาเกลกา
ไอ้เหี้ยมึงก็
ไอ้คนกากเลยกันเฟล
ยากเลย
กันเฟล
ราชาวอโยน
ว้าว
ราชาบอดโยนวีคิงมาแล้ว
ไอยเรายังไม่จบ <laughs> อ้าวจบแล้ว
ไม่จบอะไรอะ
จบแล้ว
อะไรไม่จบมาเบเกตนะไม่จบอะไรอะและนี่คืออะไรอะนี่คือเล่นใหม่ไงน้องกูจะเป็นราชาผู้อ่อนโยนนะกูจะตามหาแต่หนังสือเวทเฮ้ยถ้าเราเล่นเวทกันทุกคนจะโคตรเก่งเลยจริงๆแบบอยู่อยู่สามมุมแล้วก็ลง
ไม
ลง่ ลงไปเทโอ
บูไม่ ไม่ไม่จริงไม่จริง
ไม่ยังโง่
ไม่มันกากบู
มันมันไม่กากมีมึงไม่เจอคนเล่นเก่งๆแค่นั้นเองถ้าเล่นเก่งๆอ่ะถ้าหัวทีเดียวตายเลยนะบึ้มเดียวตายเลยไอ้เหี้ยจอมเวทไอ้สัตว์มันเก่งกว่าอาวุธปืนอยู่แล้วโอ้ยบินถึงไหมเนี่ย
ถึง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 เชื่อกู
ไม่ถึง
โอ้อย่างน้อยก็ได้ลงตรงบ้านตรงนี้ใน
โอ้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อ
หัวแตก
ไม่ เราเราเราฟาร์มเลยเราฟาร์มเลย
โอ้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 อะไรอ้าวโดนยิงตายโดนลูกซองยิงตายใครมาตุ๋ยกู ไอ้ยังตกใจหมดเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรพี่บูมจะพี่ตายพี่ยังกลับมาได้
โอเคเดี๋ยวพี่จะกลับไปน้องเดี๋ยวพี่ให้ดูโลกหลังความตายเป็นยังไงพี่เชื่อในพี่ ซูส พี่เชื่อในซูสเฮเดสเฮเดสจะมารับตัวพี่ไป เดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงพี่ไปเล่นมินิเกมก่อน
เมากลางมาพี่ที
เมื่อกี้พี่เห็นมันอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยกูมาแล้วเล่นมินิเกมไอพี่มึงลองตายดูโลกหลังความตายสุดยอดจริงๆโลกหลังความตายสุดยอดจริงๆไปเลยโลกหลังความตายกูรู้แล้วคนเราตายจะต้องเล่นเกมอย่างนี้เว้ย
ไปกันเลย ไม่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  กำแพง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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ฟังกูเลย นี่เรียบร้อยกูกลับมาเกิดใหม่แล้วไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยมึงดูจากฟากฟ้าสิว่าโอ้ยมาแล้ว Meteor Rising
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวนะอีกตัวอยู่นั้นไอ้พี่บูมมาเบียร์วุฒิให้พี่
Storm โอ้เยี่ยม
นี่นี่นี่พี่บูม พี่บูมมึงชอบแน่
ไอ้เยี่ยมมึงยิงตัวมันปลิวเลยพี่
นี่พี่บูมพี่บูม
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
พี่บูมชอบวุฒินี้เนี่ย
เฮ้ย
เอาไปเลย
บอ บอติกแอ็กซ์ เฮ้ยดู
ที่ขวามาร์
เฮ้ยอย่าจะ
บ้า
เรา
บ้า
เราเราจะไปไหนกันนะเราอยู่นอกวงนะ
เราจะไปไหนกันเนอะเราจะเข้าไปยัง small power ตรงนี้ตรงมาร์คบูมอีกหนึ่งกิโลเลยไม่ต้องห่วงบินไปเลยโทไปได้แค่นี้
<laughs> ไปได้แค่นี้
ไปได้แค่นี้ ตัดต้นไม้ <laughs> พูดเหี้ยอะไรเลยกู ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
พี่ต้องหา buff ที่มันมี regen เลือดนะมันมี blessing ใส่ได้สามวัน
อะไรมีบัฟด้วยไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ
ไม่มี buff <laughs> เราไม่หา
เฮ้ย
มีตัวยิงกันอยู่ตรงนู้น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 
โอ้ยเชี่ยกูมีปืนแจ็คสไปโร่ไอ้สัตว์
เนี่ยมันโอ้ยไก่เชี่ยเลยครึ่งหลอดแล้ว
ไหนวะ
ไหนตรงไหนไม่เห็นเลยอ๋อเห็นแล้วกลางทุ่งเลย
โอ้พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วโอ้ย
sniper
โคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลย
เฮ้ย Stormbreaker หลบบ้าน
ที่เปลี่ยนแสงลำกล้องไม่สว่างมาก
เฮ้ยพี่เห็นละ นี่เจอปืนแจ็คสไปโร่
ล่อลง
<laughs> ปืนแจ็คสไปโร่กู เจอปืนแจ็คสไปโร่กู
โอ้บว กกันมันมาก
ไม่ ไงปืนแจ็คคนกระจอกเลยปืนแจ็คไป
ไปถอยถอยถอย
เทพ ไม่ไงตีที่เราตายไปแล้วเว้ย กระโดดแบบลิง เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยวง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 
มันยิงกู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 
เอาพวกจะทับหัวพวกจะทับหัวพี่ เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไอ้วงหนีวงหนีไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดแบบลิง
มาเลยเว้ย
ไม่วงโคตรไกลเลย
ไอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรวงวงมันจะวางแล้วมันค่อยปิด
มัน มันกำลังสั่น
ลมมันจะวางแล้วมันจะค่อยๆปิด
เฮ้ย มูเมงไรเดอร์ไปแล้ว
ไม่ ไอ้ไอ้พี่พี่มา
ไปแล้ว
พี่พี่มารับตี
เดี๋ยวกูกลับมารับเดี๋ยวกูกลับมารับหาก่อน
ไอ้พี่ฮีโร่อะไรไปกับใครกลับมา
กูไม่มีอะไรอีกกูไปแล้ว เอาลงน้ำเอารถเด้งแล้ว
<laughs>
ไอ้พี่กลับมารับกูก่อน
โอ้
โอ้โหนี่ละสุดยอดเอาชนหาบ้าไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ย
อะไร
นั่งได้กี่คนอ่ะลองลองนั่งดิกูอาจจะหันหลังยิงให้มึงได้นะ
นี่นี่ฮิวฮิวเอาไปใช้เลย
เอากู
ไม่ไม่ไม่มันยิงได้ทั้งคู่มันมันยิงได้ทั้งคู่
กูนั่งให้
ไม่กูหันหลังยิงนี่ไง
อ๋อไอ้ผมขี่ผมขี่ไป
โอ้ยอะไรเบเกตโดนยิงคนเดียวไอ้สัตว์ต้องไปช่วยเบเกตแล้ว
พอมันซ้ำผมแล้วมันซ้ำผมแล้ว
เรากระเด็นมาโคตรไกลเลยกูเฮ้ยเราเราอาจจะขี่หนีนะบูมบูมบูมตะ
มันซ้ำผมแล้ว
ฮะ
ขี่หนีขี่หนี
เราทิ้งน้องเลยใช่ไหม
ใช่ยิงไปเลย
เออก็เดี๋ยวไปเก็บมันไปเล่น puzzle กลับมาไง
เบเกตมันไม่ได้ puzzle แล้วเพราะว่ามันเป็นวงสุดท้ายแล้ว
ใช่โมงสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วบ๊ายบาย
เอาเนาะ เออเราบูมบูมขี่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 ไปเลย
พี่ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้น
นู่นแหละ
มันวิ่งไปหาพี่แล้ว
มาขึ้นมา
ไปวงขี่ไปไปวงเลยบูมไปเลย
ได้เลย เฮ้
มึงมึงมึงชาร์จรอเลย
ย ได้เอา
เอาให้มันหยุดเวลา
เจ้าเจ้าเจ้าที่นั่นตีตีหัวเลย
วิ่งไปหาพี่แล้ว
เอามาตายแล้วบูมเอาขี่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 
โอเคโอเคโอเคพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลยไปเลย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้รถพัง
เอาละทาง
อ้าวรถระเบิดรถระเบิดตาย โอเคพี่ติ๊กเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ opz TV แล้วเกม pubg งงแงงหรือว่า Totally battleground ของเรานะเป็นไงกันบ้างโอ้โหวันนี้นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสนุกกว่า pubg จริงๆซะอีกนะเออเราจะไม่เล่นเกมนี้บ่อยๆนะเพราะมันมันมือมากเลยนะ
ใช่แล้ว
เออจริงๆนะเราควรกูว่าเราควรจะเป็นอาวุธระยะประชิดสามคนนะแบบว่าฟันทีเดียวตายเลยไง จริงๆนะพี่เราน่าจะเล่นอย่างนั้นเว้ยแล้วก็มาหาจอมเวทสามคนไงน่าจะเท่น่าดูเลยกองกำลังโวเดอมอร์ไงเท่ชวัดก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันสำหรับใครบ่าวบูมพิตี้และเบเกตตะของบุญขอบใจกับประเทศไทยกินน่าจุดๆเลยครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการดูทีวีหรือช่องนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย